หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ได้ทั้งเบิดทั้งมวล 400 ยูโร กับประมาณตี
สวัสดีจ้า กลับมาเจอกับน้องเมย์อีกแล้วจ้า หลังจากที่เฮาฮอดบ้านแล้วกะสิพาทุกคนมาเลือกหมากไม้เนาะจ้ะ เลือกเอาใบเขียว เอาลูกเขียวออกเบิด อุปกรณ์ของเฮาก็คือ ตะแกรงเลือก แล้วเฮาก็เทหมากไม้ใส่ตะแกรง น้องเมย์ก็สิเทประมาณนี้จ้ะ บ่เอาหลายนะจ้ะ แล้วก็เขย่าให้ใบออกจักหน่อย แล้วก็ค่อยๆ เคลียร์เทื่อละน้อย เทื่อละน้อยจ้ะ เลือกออกให้เบิด จุกเก่าออกแล้วจ้ะ เสียเวลาหลายอยู่ ใบเขียว หัวจุกเก่าออก ขอบคุณหลายๆ จ้ะ สำหรับคำอวยพรในเรื่องแฟนเนาะจ้ะ เดี๋ยวถ้าน้องเมย์มีเวลาว่างก็สิมาตอบคำถามทุกคน ตอนนี้มันเป็นช่วงเก็บหมากไม้เนาะจ้ะ กะยุ่งมากเลยช่วงนี้ หลังเลิกงานหรือว่ามีเวลาว่างก็เข้าป่า เดี๋ยวว่างๆ น้องเมย์สิมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเนาะจ้ะ ว่าเว็บหาคู่เป็นจั่งใด เห็นน้องคนหนึ่งเขาถามมาว่าอยากฮู้เนาะจ้ะ เว็บหาคู่อีหยังที่ว่าน้องเมย์เจอกับแฟน ก็สิมาเฮ็ดเว็บหาคู่ให้เบิ่ง แล้วก็ตอบคำถามทุกคนเนาะจ้ะ ที่ว่าถามมา แล้วก็ขอบคุณอีหลีจ้ะ สำหรับกำลังใจเรื่องแฟนเนาะจ้ะ ปลื้มใจ <laughs> จั่งใดมาเบิ่งเก็บหมากไม้ต่อจ้ะ นี่จ้ะ ใช้เวลาโดนๆ เด้อเนี่ย กว่าสิเอาจุกเอาหยังออกในเลือก ต้องเอาลูกแดง ลูกเหี่ยว ลูกแตก เอาออกเบิด ถังหนึ่งก็ใช้เวลาโดนอยู่จ้ะ ซั่วสิได้เงิน เสียเวลาเลือก แต่พวกพี่ที่เขามากับบริษัทก็บ่ต้องเลือกเนาะจ้ะ เพราะว่าเขาเอาไปเฮ็ดน้ำผลไม้ คิดว่าเขาก็เอาใบเอาหยังมีเครื่องกรองอยู่แล้ว ก็บ่จำเป็นต้องเลือก แต่ว่าราคามันก็สิได้หลายกว่ากับขายบริษัท เพราะว่าอันนี้น้องเมย์เอาไปขายให้กับฝรั่งโดยตรง ก็สิได้ถังหนึ่งก็ประมาณ 50 ยูโร ตีเป็นเงินไทยก็ได้อยู่ดอกจ้ะ ถังละประมาณ 2,000 บาทเนาะจ้ะ เสียเวลาหลาย ถ้าเฮามีเวลาก็บ่เป็นหยัง จะเลือก สิได้เงินหลายกว่ากัน ส่วนรสชาติเนาะจ้ะ บ่ทันได้หวานดีปานใดจ้ะ ไม่ซิม รสชาติยังบ่ทันหวานดีปานใด อีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง 2 อาทิตย์นี่รสชาติสิดีกว่านี้อยู่จ้ะ อันนี้มันเพิ่งสุกใหม่ๆเนาะจ้ะ รสชาติก็เลยออกเปรี้ยวอมหวาน เดี๋ยวเวลาเขาไปเฮ็ดเค้กเขาก็ใส่น้ำตาล เลือกเสร็จแล้วก็กดเทใส่ถังไว้ อันที่เขาเลือกเสร็จแล้ว ก็สิเทใส่ประมาณนี้จ้ะ ถ้าเทใส่หลายเดี๋ยวมันสิเลือกยากเนาะจ้ะ ฝรั่งนิยมเอาไปเฮ็ดพาย เฮ็ดขนม เฮ็ดเค้ก แล้วก็น้ำผลไม้ น้องเมย์ก็สิเลือกต่อก่อนเนาะจ้ะ จังค่อยมาคอยลุ้นกันว่าเอาไปส่งแล้วสิได้หลายปานใดนะจ๊ะ ท้ายคลิปเดี๋ยวมาลุ้นกัน
ผลไม้ยังบ่สุกดีเลยจ้ะ มีลูกบิดก็หลาย ค่อยๆเคลียร์มาทีละหน่อย ฝั่งนี้คือสะอาดแล้ว ฝั่งนี้ก็ยังบ่เลือก จะได้บ่ต้องรวมกัน บ่ต้องปนกันนะจ๊ะ เคลียร์มาทีละหน่อย เสียเวลาตรงนั้นหัวจุกนะจ๊ะ ต้องเอาออกนำ ลูกน้อยๆก็บีบมันลงไปเลยจ้ะ นี่ จะได้บ่เสียเวลา
สะอาดแล้ว มื้อนี้น้องเมย์ก็ยิ้มแก้มปรินะจ๊ะ เพราะว่าเลือกผลไม้เสร็จแล้ว ลูกค้ากำลังสิมาเอาผลไม้จ้ะ มาเบิ่ง มาเบิ่งจ้ะ ขายผลไม้งวดแรกน้องเมย์สิได้จักบาท
Kolme,
เอาหมากไม้มาส่งลูกค้าแล้วจ้ะ
Paljon enemmänkin.
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ข้างหน้าอีกถังหนึ่ง แปดทั้งเบิดจ้ะ ลูกค้ามารับเอา <laughs> มาเบิ่งแปดถังสิได้เงินเท่าใดนะจ๊ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เย้
นี่น้องเมย์ฮอดบ้านแล้วก็สิเอาเงินมานับให้ทุกคนเบิ่งอีกรอบนึง ถังหนึ่งก็เท่ากับ 50 ยูโรกับเงินไทยกับประมาณ 2,000 บาทจ้ะ น้องเมย์ได้ทั้งเบิดทั้งมวลแปดถัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ได้ทั้งเบิดทั้งมวล 400 ยูโร กับประมาณตีเป็นเงินไทย 14,000 บาทเมืองไทยจ้ะ นี่แหละการเก็บผลไม้ครั้งแรกของน้องเมย์ได้เงินทั้งหมดทั้งมวล 14,000 บาท เย้ น้องเมย์บ่มีเจตนาเอามาโอ้อวดอีหยังนะจ๊ะ แต่ว่าอยากเอามาเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆ คนที่กำลังต่อสู้ชีวิตอยู่เนาะจ้ะ อยากเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนสู้ๆ จ้ะ บ่ว่าเฮาสิอยู่ใดเมืองนอกหรือเมืองไทย ถ้าเฮาเป็นคนขยันบ่อดตายจ้ะ สู้ๆ จ้ะทุกคน จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนไกลบ้านแหน่เด้อจ้ะ ถ้าบ่อยากพลาดคลิปดีๆ ของน้องเมย์ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้